หลังจากที่เขมรลี้ภัยไปพึ่งเวียดนามแล้วฝ่ายสยามทราบว่าเวียดนามยังได้เข้าช่วยเขมรด้วยสยามจึงเข้ายึดเมืองพระตะบองเมืองเสียมราชและกวาดต้อนชาวเขมรราวหมื่นเศษเข้ามายังกรุงธนบุรีและให้ชาวเขมรไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เมืองราชบุรีต่อมาในปีพศสองพันสามร้อยสิบห้าเขมรเข้าเจรจาขอสงบศึกและจะยอมเป็นเมืองประเทศราชแก่สยามแต่ฝ่ายสยามไม่ไว้วางใจและคิดว่าเขมรอาจคิดทรยศอย่างใดอย่างหนึ่งครั้นปีพศสองพันสามร้อยสิบเก้าเวียดนามได้เกิดจลาจลเจ้าเมืองไส้ง่อนมาขอความช่วยเหลือด้านไพร่พลและเสบียงอาหารจากเขมรแต่ได้รับการปฏิเสธต่อมาในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบสี่สยามยกทัพไปปราบเขมรซึ่งคิดฝักใฝ่เวียดนามโดยมีแผนที่จะผนวกดินแดนเขมรเข้ากับสยามอย่างเด็ดขาดและสถาปนาเจ้านายสยามไปปกครองเขมรอันเป็นการขจัดความยุ่งยากและเสี้ยนหนามทางการเมืองแต่ยังไม่ทันลุล่วงก็เกิดจราจลในกรุงธนบุรีเสียก่อนแผนการผนวกดินแดนเขมรเข้ากับสยามจึงต้องหยุดชะงักลงไปพร้อมกับการสิ้นสมัยกรุงธนบุรี